สวัสดีอีกครั้งนะครับ พาใจไป Channel วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดตระพังทอง เป็นวัดที่อยู่เกาะกลางน้ำ ในเขตเกาะเมืองสุโขทัยนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขต โบราณสถานชั้นกลาง หรือชั้นใน จะมาต้องเดินข้ามสะพานบุญนะ ซึ่งตอนเช้าก็ มีกิจกรรมใส่บาตรรับอรุณ มีการประดับโคมนะครับ ตรงนี้เป็น โคมไฟ พูดทำไมวะเนี่ย เดินเข้ามานะครับ ตรง ด้านหน้าเพื่อนๆเลยจะเป็นเจดีย์ ทรงระฆังนี่องค์ใหญ่นะครับ ด้าน หน้าของเจดีย์จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ซึ่ง สร้างขึ้นมาใหม่บนฐานเดิมนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เป็น รอยพระพุทธบาทครับ เป็นมณฑป ทรงจตุรมุข เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปไหว้พระพุทธบาทกันนะครับ เป็นพระพุทธบาทที่อยู่ด้านหลังเจดีย์ ในมณฑปทรง มณฑปหรือน่าจะเป็นวิหารนะครับ ทรงจตุรมุข พระพุทธรูปปางลีลา พอใจมาไหว้พระเลย ด้านในนะครับ ก็ ล้อมด้วยกระจกอีกทีหนึ่ง เปิดได้นะครับ รอยพระพุทธบาทสลักด้วยหินชนวนนะครับ มีกระจกครอบทับไว้อีกที ด้านบนก็มีสัพพทนแล้วก็ ประดับด้วยเครื่องสังคโลกมีไฟด้วย สาธุ ไปต่อ ที่เพื่อนๆเห็นนะเป็นเจดีย์ทรง ระฆัง ซึ่ง รับคติมาจากลังกานะครับอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ เจดีย์องค์นี้น่าจะบูรณะขึ้นมาใหม่บนฐานเดิม ซึ่งปรักหักพังลงมา แดดออกจะแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูในพระอุโบสถ หลังเล็กๆนะครับ อ๋อ ตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเป็น พุทธรูปปางห้อยพระบาทนะครับ ซึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นศิลปะแบบคันธระนะครับ เดินเข้ามานะครับจากประตูด้านข้างครับด้านหน้านั้นไม่ไหว ก็ ให้กลิ่นอายของ เมืองเก่าๆนิดนึงนะครับ มีน้องนอนอยู่ด้วยตัวหนึ่ง บอกกับใบเสมาเป็นใบเสมาคู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไป ในพระอุโบสถ พระอุโบสถ เปิดทำวัดสวดมนต์เย็น7 โมง 5 โมงเย็นนะครับ ด้านในมีพระทำวัดสวดมนต์อยู่นะครับ คงเข้าไปไม่ได้ ถ้าเดินออกมาด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่ จริงทางเข้าพระอุโบสถมีทางขึ้น2ทางนะครับซ้ายขวา ฝั่งหนึ่งเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหงนะ เข้ามาถึงปุ๊บก็มีใบเสมา มีหลวงพ่อขาว ด้านหน้านะครับเป็น จะเห็นเป็นเครื่องสังคโลก เครื่องสังคโลกที่เป็นสิงห์นะครับ สิงห์2ตัว ด้านบนนะครับจะเห็นว่าไม่มีช่อฟ้าใบละกา หัวเสาตรงนู้นนะครับเป็นรูปสิงห์ ทำด้วยสังคโลกนะครับตรงนี้ มาตรงนู้นนะครับเป็น บ่อน้ำซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ผมเรียกน้ำพุนะครับน้ำพุโอ้ชุ่มฉ่ำมาก เป็นตะพังทองนะครับตะพังทองเนี่ยเพราะเป็นโบราณสถานที่ สระน้ำมีขนาดสระน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของเมืองนะครับตรงเกาะกลางก็ มีวัดซึ่งเป็นตรงนี้แหละครับที่ผมพาเพื่อนมาวัดตะพังทอง เป็นชื่อของบ่อน้ำด้วย นะครับ ตอนนี้ผมเรียกไอ้นี่อยู่ชุ่มฉ่ำมากครับตรงนี้เป็น ป้องไฉนนะครับ ส่วนยอดของเจดีย์ซึ่ง พังลงมาจากตรง ยอดเดิมนะครับ เรียงปืนครับปืนฉีดน้ำ เป็นโบราณสถานที่ ถูกเก็บไว้ครับเอามาเก็บไว้ตรงนี้ เป็น ตำนานพระร่วงวาจาสิทธิ์กับขอมดำดินนะครับ เราไปหาอ่านเอาได้ครับแล้วก็มี อีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นเป็นตลาด ตะพังทองนะครับซึ่ง ก็ เป็นที่ขายของของชาวบ้านกันตอนนี้เดี๋ยว ก็เวลาเย็นนะครับประมาณ 5 โมง ผมพาเพื่อนๆไปให้อาหารปลานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น วิหารหลวงพ่อขาวนะครับ เข้าไป ทำบุญถวายสังฆทาน หรือว่าตรงนี้มีที่เช่าวัตถุมงคล น้องมาทำอะไรคะเนี่ย ให้อาหารอะไร ให้อาหารปลา มาแล้ว อาหารปลา20 บาท กระบวยเล็กนะ นี่เป็นท่าน้ำนะครับข้างวัด ห้ามปล่อยปลาดุก เอาละให้อาหารปลาตุ้มอ้าวปลาเยอะแยะเลย แต่ไม่ลึกนะครับน้ำเลยขุ่นนิดนึง ไม่นิดอ่ะ เอาไม่ ผมเคยทำคลิปที่พาไปเที่ยวใน ตัวอุทยานประวัติศาสตร์นะครับตัวเมืองเก่า ใครนั่นก็ไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ หมดเลย หมดแล้วพอแล้วไปหนึ่งสองสาม แล้วโอ้โห ไปเก็บของกลับบ้านโอเคไหม พอละ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บ โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย